ถึงสักที แล้ว ถึงทะเลไหม คณะท่องเที่ยวค่ะ ตอนนี้มาจอดรถอยู่สถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถที่ ชุมทางบางซื่อนะคะ เดี๋ยวนี้เดินมาหาอะไรทานก่อน เดินไปขึ้นรถไฟ ที่สถานีชุมทางรถไฟค่ะ นั่งนั่งนั่ง
พอดีคนเลย
พอดีคนสองคน
ไป
ชายทะเลสวนสนประดิพัทธ์ในวันนี้นะครับ นะก็ต้องขออภัยในความล่าช้าของขบวนรถ ตอนนี้ช้าอยู่ ประมาณ สี่สิบห้านาทีนะครับออกกรุงเทพมาออกจากหัวลำโพงช้าอยู่ห้าสิบ ตอนนี้ทำเวลาได้หน่อยนะครับช้าอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับนะครับก็ไม่แน่นะครับมาถ้ารถใต้ขึ้นมาหมด รถใต้ขึ้นมาที่กรุงเทพ ก็เรียบร้อยแล้วหนึ่งขบวนแล้วครับสองสามขบวนยังเหลืออีกไม่กี่ขบวนนะครับนะถ้าเป็นถ้าช่วงเวลาที่พวกเราจะไปแวะที่นครปฐมถ้ารถใต้ผ่านไปหมด ก็ อาจจะทำเวลาได้เยอะเลยนะครับนะไม่ต้องกังวลเรื่องท่องเที่ยวนะครับบางท่านว่าจะมีจะเหลือเวลาให้เที่ยวหรือเปล่ามีแน่ๆนะครับอย่างน้อยสี่ชั่วโมงนะครับนะ
อ๋ออยู่นี่ไงมองไฮไลท์สะพาน ถึงนครปฐมแล้วนะจ๊ะสถานีนครปฐม น้องคนนี้ก็เดี๋ยวของของของน้องสองไม้นะ นั่นน่ะนั่นยังไม่สุกดิ อันนี้ของน้องเสื้อดำสองไม้
มีกำลัง
ถึงแล้วค่ะสวนสนประดิพัทธ์ ถึงแล้ว เห็นทะเลไหม อืม เดินมาจากตรงหาดนะคะ ตรงนี้มีร้านนวด ร้านนวดอยู่ตรงนี้เผื่อใครมานวด ตรงนี้เป็นร้านกาแฟค่ะ มีกาแฟสดขาย ตรงนู้นก็จะเป็นศูนย์อาหาร เดินไปศูนย์อาหาร มันก็จะมีเสื้อผ้าขาย ใครไม่มีเสื้อผ้ามาอยากมาเล่นน้ำก็มาซื้อได้ค่ะ เดินขึ้นไป แล้วก็มีกับอาหารขาย เนี่ยเป็นศูนย์อาหาร ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนู้นเดินขึ้นไปหน่อยเลยศูนย์อาหารขึ้นไปหน่อย ได้เวลากลับแล้วจ้า มารอขึ้นรถไฟกัน
แล้วก็เนี่ย
คนมารอขึ้นรถไฟกลับ เที่ยวเดียวกัน นี่ค่ะกำลัง กำลังรอรถไฟ
ใส่ใส่อย่างนี้
<laughs> กำลังรอรถไฟจะกลับกรุงเทพค่ะสี่โมงครึ่ง
ได้อยู่
เอาวิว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 บนรถไฟ <laughs> มาเป็นวิดีโอ
เจ๊มาทางนี้หน่อยหมู เจ๊เห็น
ถึงไหม ไม่เป็นไร ถึงสักที <laughs> กี่โมงแล้วกี่โมง
สามทุ่มยี่สิบ
ข้ามขับรถไหนจะมีรถไฟ